สดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะพามาทำแบบฝึกหัด 3.1.1 นะคะ ในเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์นะคะ แบบฝึกหัดนี้จะเป็นหัวข้อในเรื่องของระยะทางระหว่างจุดนะคะ แต่ละคู่เนาะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะข้อหนึ่งเนี่ยครูจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะทุกคนนะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ ครูขอแนะนำวิธีการหาระยะทางระหว่างจุดก่อนนะคะ อันนี้สรุปไว้ให้แล้วจริงๆเรื่องนี้ครูทำคลิปไว้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวขอทบทวนในคลิปนี้อีกรอบนึงนะคะระยะทางระหว่างจุดนะคะ สมมุติว่าเรามีจุดทั้งหมด2จุดมีจุดทั้งหมด2จุด นี่ก็คือครูให้เป็นจุด x 1 y 1กับจุด x 2 y 2นะคะ แล้วก็จุดทั้ง2จุดนี้อยู่บนระนาบเดียวกันนะคะ ทีนี้ครูต้องการหาระยะทางระหว่างจุด2จุดนี้ นี่นี่จุด2จุดนี้นี่ จากนี่ไปนี่นะคะ ทุกคนเนี่ยเท่าไหร่เอ่ยนะคะ อันนี้จะไม่พูดถึงวิธีการพิสูจน์นะคะ แต่ว่าขอสรุปเป็นทฤษฎีให้เลยนะคะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสนี่แหละ ถ้าในการพิสูจน์มันจะได้สูตรนี้นะคะ ทุกคน เราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถหาค่าระยะทางในที่นี้คุณครูขอใช้เป็น d แล้วกันเนาะ ก็คือ square root x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2นะคะ นี่ก็คือใช้สูตรนี้ในการหาเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดเลยดีกว่า นี่อย่างเช่นข้อนี้ข้อที่1อันนี้คือ x 1 y 1เนาะ อันนี้ครูให้เป็น x 2 y 2ถ้าสมมุติว่าจากทฤษฎีเนี่ยเราจะได้แบบนี้เนาะ สูตรมันนะคะก็คือ x 1ลบอะไรนะ x 1ลบ x อะไร x 1ลบ x 2นี่ x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2ก็บวก y 1ลบ y 2นะคะ ทั้งหมดกำลัง2แบบนี้นะคะ ทีนี้เราให้อะไรเป็น x 1 y 1เราก็แทนค่าลงไปเลยทุกคนx 1ลบ x 2 0ลบ3นะคะนี่0ลบ3ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ก็คือ0ลบ0ก็จะได้เป็น0เนาะ0กำลัง2แบบนี้ มันก็จะได้เป็นรูทเท่าไหร่คะรูทลบ3ทั้งหมดกำลัง2ก็จะเป็น9ใช่ไหมอันนี้ได้9เนาะส่วนอันนี้ก็บวก0รากที่2ของ9ก็คือ3นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยค่ะนี่ดังนั้นระยะทางนะคะของระหว่างจุดทั้ง2จุดนี้ก็คือ3แบบนี้จบเลยทุกคน <laughs> ง่ายมากครูเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำได้แล้ว อันนี้จะไม่ขอพูดวิธีลัดนะ บอกวิธีตรงๆเลยนะคะ เพื่อนักเรียนจะไปประยุกต์เองเนาะข้อที่2นี่ข้อ2ดูนะนี้ดีนะคะ x 1 y 1 x 1 y 1อันนี้ทดนะคะ เผื่อลืม x 2 y 2นี่ หรือครูคะหนูอยากเอาอันนี้เป็น x 1 y 1ได้ไหมได้อันนี้เป็น x 2 y 2ก็ได้นะคะ <laughs> ได้นะคะทีนี้อ่ะเราก็แทนค่าเลยนะคะ จากสูตร x 1ลบ x 2ใช่ไหมนี่ เอาสูตรนี้มาเลยนี่ x 1ลบ x 2หรือว่าเราจะละสูตรนี้ไว้เลยก็ได้นะคะ นี่ นะคะแล้วเราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ ฟึบ x 1ลบ x 2ลบ6ลบด้วยลบ6ลบด้วยลบ6แบบนี้ นะคะทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมลบ6ลบด้วยลบ6ลบ6ลบด้วยลบ6ทุกคนอันนี้มันก็จะกลายเป็นเดี๋ยวคุณครูขอทดนี้ให้ดูนะเผื่อสับสนนะคะ <laughs> ลบ6ลบด้วยลบ6นะคะนี่ ลบ6ลบชนลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหมลูกอ่ะก็จะกลายเป็นบวกบวก6อย่างนี้ลบ6บวก6ก็กลายเป็น0ดังนั้นในที่นี้คุณครูขอลบเลยได้ไหม อันนี้กลายเป็น0เลย0กำลังสองก็คือ0แบบนี้เลย ต่อไป y 1ลบ y 2 4ลบ17ทุกคน4ลบ17นี่ก็เขียนไว้ นี่อ่ะเราหาต่อได้อะไรเอ่ย มันก็จะกลายเป็นฟึบอันนี้เป็น0บวก4ลบ17ก็ได้เป็น10เท่าไหร่คะ10 13ไหมลบ13นะคะลบ13ทั้งหมดกำลังสองดังนั้นข้อนี้รากที่2ของลบ13กำลังสองรากนี้ต้องตอบเป็นบวกเท่านั้นนะอย่าตอบติดลบนะคะดังนั้นอันนี้ก็คือ13นะคะก็จบเลยนะคะเรียบร้อยทุกคน ทันไหม นี่ นะคะต่อไปข้อที่3ข้อที่3เดี๋ยวคุณครูจะลองเอาอันนี้เป็น x 1 y 1ดู x 1 y 1อันนี้เป็น x 2 y 2นี่ นะคะแล้วเราก็แทนดูจาก d เท่ากับสูตรฟึบสูตรคืออะไร x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2นี่ แล้วเราก็แทนค่าเลยทุกคน ฟึบ x 1ลบ x 2อันนี้คือ x 1แล้วเนาะลบ x 2 9ลบ2ตัวเนี้ยก็เป็น7เนาะก็เป็น7กำลัง2บวกนะคะ y 1ลบ y 2 y 1คือ5 y 2คือ5ลบกันก็กลายเป็น0บวก0ดังนั้นอันนี้ข้อ d นะคะ d ก็คือเป็นรูท7กำลัง2ซึ่งถอดรูทออกมาแล้วก็ได้เป็น7เรียบร้อย นี่ง่ายไหมทุกคน <laughs> ประมาณนี้อ่ะต่อไปเลยนะข้อที่4หลายคนน่าจะทำคล่องแล้วนะคุณครูว่า อ่ะต่อไปเลยอ่ะ d อ่ะเหมือนเดิมครูให้นี่เป็น x x อะไรดี x 1 y 1เหมือนเดิมอ่ะ x 2 y 2นี่ <laughs> นะคะทีนี้อ่ะเราก็แทนค่าเลย อ่ะสูตรคืออะไรเขียนให้มันคล่องๆเลยนะคะสูตรให้มันเขียนให้มันคล่องๆครูขอเขียนบ่อยๆย้ำๆนะคะ x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2ทีนี้แทนค่าเลย x 1ลบ x 2ลบ2ลบ0ก็ได้เป็นลบ2เนาะก็เป็นลบ2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหม ต่อไปบวกนะคะ5 y 1ลบ y 2ลบ0นะคะก็เป็น5ยกกำลัง2ดังนั้นตัวนี้อ่ะรวมกัน ตัวนี้คือ ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ลบ2ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือลบ2คูณลบ2ซึ่งเท่ากับอะไรคะลบคูณลบเป็นบวกเนาะก็ได้เป็น4นะคะอันนี้ก็คือ4บวก5กำลัง2ก็คือ20เท่าไหร่คะ25อย่างนี้ นะคะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบอะไรเอ่ย อ่ะก็ได้เป็นรวมกันก็เป็นรูท29นะคะ29เป็นจำนวนเฉพาะเนาะทุกคนตัดถอนไม่ถอดออกมาไม่ได้นะคะดังนั้นเราขอติดไว้เลยแบบนี้ เดี๋ยวคุณครูขอให้เห็นภาพรวมก่อนนะ นี่นะเราจะได้คำตอบประมาณนี้นะคะ4ข้อไป อ่ะอีกสัก2ข้อคลิปนี้อีกสัก2ข้อ นะคะอ่ะข้อที่5นะคะอ่ะ ให้อะไรเป็น x 1ดีอ่ะเหมือนเดิมอ่ะครูให้ฝั่งนี้เป็น x 1 y 1อันนี้เป็น x 2 y 2อ่ะหาดีหาระยะนะคะ หาระยะ ยังไง นี่ เขียนสูตรลงไปเลยนะคะอย่างคล่องทีนี้อ่ะเราก็แทนค่า x 1ลบ x 2 5ลบ3นะคะก็ได้เป็น2ก็จะได้เป็น2ยกกำลัง2บวกนะคะ0ลบด้วยลบ2 0ลบด้วยลบ2 0ลบด้วยลบ2ทุกคน ลบชนลบเป็นบวกก็จะเป็น0บวก2เท่ากับ2ดังนั้นอันนี้คือ2กำลัง2ทันไหมก็จะได้เป็นตัวนี้ก็จะเป็น2ยกกำลัง2เป็น4นะคะ2ยกกำลัง2เป็น4 4บวก4ก็คือเป็นเท่าไหร่คะเป็น8เป็น8นะคะทุกคนทีนี้ ถ้า8ตัวนี้เราสามารถถอดรูทออกมาได้ นะคะเราสามารถถอดรูทออกมาได้ วิธีการถอดรูทนะคะก็คือถอดรากที่2เดี๋ยวคุณครูขอทดนะคะ สีชมพูเป็นสีที่ทด นี่ สอน อย่างละเอียดเลยนะคะ โดยใช้วิธีการหารสั้นนะคะ แล้วก็อะไรที่หาร8ลงตัวก็คือ2ก็นับเลย2 4เป็น8อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปอีก2 2เป็น4ทุกคนแปลว่า8เนี่ยคือ2คูณกัน3ตัวค่ะนี่2คูณกัน3ตัวนะคะแล้วเราก็เขียนไว้แบบนี้เลย2คูณ2คูณ2ทีนี้รากที่2ตัวที่ซ้ำกัน2ตัวนะคะดึงออกมานะคะ ดึงออกมาแบบนี้แล้วตัวที่อีกตัวหนึ่งมันไม่มีตัวซ้ำนะคะเราก็ติดไว้ จบแล้วทุกคน ดังนั้นข้อนี้ระยะทางตอบ2 รูท 2นะคะ เรียบร้อย นี่ประมาณนี้ทุกคน นะคะ ผ่านไปข้อที่ 5 มาดูข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้กันฟับ อ่ะ เหมือนเดิม ครูให้อันนี้เป็น x 1 y 1 x 2 y 2อ่ะ ดี สูตรเขียนไปเลยนะคะ อย่างคล่อง อ่ะ จบคลิปนี้คือคล่องเลย x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2ทีนี้เราก็แทนค่าเลยค่ะ ฟึบ นี่ x 1ลบ x 2 6 ลบด้วยลบ4ถ้าอยากให้ละเอียด <laughs> สามารถเขียนเลยก็ได้ทุกคน 6 ลบด้วยลบ4แบบนี้ก็ได้ ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้ นะคะ อยากให้ละเอียดงานละเอียดนะคะ ฟึบ ต่อไป y 1ลบ y 2 7ลบ7นี่7ลบ7ทั้งหมดกำลัง2ปั๊บ นี่ อ่ะ6ลบด้วยลบ4ลบชนลบเป็นบวกค่ะทุกคนนี่ตรงนี้จะกลายเป็น6บวก4ก็จะกลายเป็น10กำลัง2อ่ะเขียนรูทยาวไป <laughs> เขียนรูทยาวไปเดี๋ยวขอเขียนใหม่นะคะ อันนี้เป็น10กำลัง2ทีนี้อ่ะ7บวก7ลบ7เป็น0นะคะก็จะได้เป็นตัวนี้ก็จะเป็น10กำลัง2เฉยดังนั้นเวลาเราถอดรูทออกมานะคะทุกคน สรุปได้เลยรูท10กำลัง2ก็เท่ากับ10นั่นเอง นะคะเรียบร้อย โอเคไหมทุกคนเดี๋ยวคุณครูขอซูมเอาให้เห็นทุกข้อเลยประมาณนี้นะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวขอหยุดไว้ก่อนทั้งหมด6ข้อนะคะเดี๋ยวขอ stop ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำข้อที่เหลือนั่นคือข้อที่7 8 9 10นะคะเดี๋ยวลองไปทำด้วยตัวเองเดี๋ยวครูจะมาเฉลยในคลิปวิดีโอหน้าโอเคเนาะอันนี้เป็น homework นะคะ ทำให้เสร็จก่อนค่อยไปดูคลิปถัดไปนะคะโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย